สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูสิริสุดาคณะสิริวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับการพบกันของเราในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ เราได้พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้เล่ารายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับความหมายของสิทธิมนุษยชนว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องสนธิสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนของเราว่ามีสนธิสัญญาอะไรบ้างนะคะ ขอให้เรียนตั้งใจฟังและตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสนธิสัญญาที่ของประเทศไทยของเราเนี่ยได้ทำไว้นะคะ ได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นเข้าเป็นส่วนหนึ่งของภาคีนะคะ สนธิสัญญามีทั้งหมดเจ็ดฉบับด้วยกัน ซึ่งเรามีเจตนารมณ์นะคะที่จะร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศระดับสากล เพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะ โดยในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยได้รับเลือกจากประเทศสมาชิกให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะ โดยเราเนี่ยมีหน้าที่ในการรับคำร้องเรียนจากบุคคลในเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็สอดส่องดูแลกติกาสากลเรื่องสิทธิพลเมืองและก็การเมืองด้วยค่ะ เอาเรามาดูฉบับแรกเลยนะคะที่ เราได้เข้าไปเป็นภาคีนะคะ อันดับแรกก็คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กค่ะฉบับที่สองนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยการขจัดเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบค่ะ และ อันที่สามนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองค่ะ อันที่สี่นะคะ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมค่ะ และอันที่ห้านะคะ อนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบนั่นเอง และอันที่หก อนุสัญญาด้วยการต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติหรือการลงโทษที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คืออนุสัญญาว่าด้วยคนพิการนั่นเองค่ะ อ่าการทำอนุสัญญานี้นะคะเป็นความเชื่อมเชื่อมโยงนะคะในเรื่องของพลเมืองแล้วก็การเมืองการปกครอง ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยปกครองระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเนี่ย ระบอบการปกครองประชาธิปไตยเนี่ยจึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับแนวคิดและการปฏิบัติด้านสิทธิมนุษยชน เป็นการวางรากฐานไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ และถือเป็นตัวชี้วัดความเป็นประชาธิปไตยของแต่ละประเทศด้วย เพราะเมื่อมีสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็จะเกิดทั้งหน้าที่ของผู้ปกครองหรือรัฐบาล และหน้าที่ของมนุษยชนที่ต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันด้วยความเมตตากรุณา การปลูกฝังเรื่องนี้จึงถือเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นในสังคมนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ การมีส่วนร่วมเราสามารถมีส่วนร่วมได้อย่างไร ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราต้องร่วมรับรู้ค่ะอ่าการมีส่วนร่วมรับรู้นะคะ จะช่วยให้เราทราบถึงสิทธิอันพึงมีทั้งของตัวเราเองนะคะ แล้วก็ของผู้อื่นนะคะ ในฐานะคนไทย ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะ เราควรมีส่วนร่วมรับรู้สิทธิเสรีภาพของตนเอง ตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ในบทบัญญัติที่ให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน โดยแยกออกเป็นส่วนต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือ สิทธิในเรื่องของสภาพส่วนบุคคลค่ะ เป็นการระบุถึงสิทธิเสรีภาพทั่วไป ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ประชาชนไทยพึงมี เช่น บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย เสรีภาพในเคหสถานตลอดจนการลงโทษโดยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมจะกระทำมิได้อ่าทั้งนี้นะคะก็การลงโทษตามคำพิพากษาของศาลหรือตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ถือว่าเป็นการลงโทษโดยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมนะคะนักเรียน อันที่สองค่ะ สิทธิในกระบวนการยุติธรรมค่ะ เป็นการระบุถึงสิทธิที่บุคคลพึงได้รับการคุ้มครองในกระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการทางกฎหมาย เช่น บุคคลไม่ต้องรับโทษทางอาญา เว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลานั้น กระทำในเวลานั้นแล้วก็กระทำแล้วก็ตอนนั้นนะกฎหมายได้บัญญัติไว้นะคะ เป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่บุคคลนั้นจะหนักกว่าโทษที่กำหนดไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิดมิได้ โดยในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดค่ะ ก่อนจะมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลเนี่ย ก่อนที่คนจะทำความผิดเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถไปชี้ว่าคนนี้ผิดถูกได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เขาก็ให้การคุ้มครองไว้นั่นเอง อันที่สามค่ะ สิทธิในทรัพย์สินค่ะ ก็คือสิทธิของบุคคลในทรัพย์สินย่อมได้รับการคุ้มครองขอบเขตแห่งสิทธิและการจำกัดสิทธิเช่นว่านี้ ก็คือเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัตินะคะ การสืบมรดกย่อมได้รับความคุ้มครองและเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัตินั่นเองค่ะ อันที่สี่ค่ะ สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพค่ะ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ และมีสิทธิได้รับหลักประกันความปลอดภัยและสวัสดิการ สวัสดิภาพในการทำงานนะคะ รวมทั้งหลักประกันในการดำรงชีวิตค่ะ ทั้งในการทำงานและเมื่อพ้นภาวะการทำงานนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นเองค่ะ อันที่ห้าค่ะ สิทธิและเสรีภาพในการศึกษาค่ะ บุคคลมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย รวมไปถึงผู้ยากไร้ผู้พิการทุพพลภาพหรือผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก ต้องได้รับสิทธินี้ และได้รับการสนับสนุนจากรัฐเพื่อให้รับการศึกษาโดยทัดเทียมกับบุคคลอื่นค่ะ ตลอดจนการจัดการศึกษาอบรมขององค์กรวิชาชีพเอกชน การศึกษาทางเลือกของประชาชน การเรียนรู้ด้วยตนเองและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยอมรับการคุ้มครองและส่งเสริมที่เหมาะสมจากรัฐเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะครูพูดเร็วไปนะคะ นักเรียนก็บางทีก็พูดติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยนะคะ อันที่หกค่ะ สิทธิในการได้รับการบริการสาธารณสุขและสวัสดิการจากรัฐค่ะ อ่าก็คือบุคคลนะคะย่อมมีสิทธิเสมอกันในการได้รับบริการทางสาธารณสุขที่เหมาะสมและได้มาตรฐาน และผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการสถาสาธารณสุขของรัฐ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งต้องเป็นไปอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพค่ะ รวมถึงมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐอย่างเหมาะสม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและทันต่อเหตุการณ์นั่นเองค่ะ อันที่เจ็ดนะคะ สิทธิ์ในการ ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียนค่ะ เช่น บุคคลย่อมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ ราชการส่วนท้องถิ่นหรือองค์กรอื่นของรัฐที่เป็นนิติบุคคล ให้รับผิดเนื่องจากการกระทำหรือละเว้นการกระทำของข้าราชการ พนักงานหรือหรือลูกจ้างของหน่วยงานนั้นๆเองค่ะ อันที่แปดนะคะ สิทธิ์ในชุมชนค่ะ เช่น บุคคลซึ่งรวมกันเป็นชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนท้องถิ่น ดั้งเดิมย่อมมีสิทธิอนุรักษ์หรือฟื้นฟูจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น และของชาติ และมีส่วนร่วมในการจัดการบำรุงรักษาตลอดจนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพอย่างสมบูรณ์ และยั่งยืนนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือสิทธิในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญค่ะ บุคคลย่อมดำเนินการหรือกระทำการต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยจะต้องดำเนินการภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย และไม่ส่งผลเสียหายต่อชาติ เช่น การชุมนุมอย่างสงบ การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล และหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนอื่นนะคะในเรื่องของการปฏิบัตินะคะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นค่ะ คือการที่คนในสังคมต่างแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล และยอมรับฟังความเห็นของผู้อื่น เพื่อให้ได้แนวทางเสริมสร้างคุณภาพของชีวิตและชุมชน โดยไม่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐ และปกป้องรักษาสิทธิเสรีภาพเกียรติยศชื่อเสียงตลอดจนสิทธิในครอบครัว หรือความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลนั่นเองค่ะ อันต่อมานะคะก็คือการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ค่ะ แม้ว่าบุคคลจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ทุกคนย่อมมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนั่นเอง โดยเฉพาะผู้ยากไร้ผู้พิการผู้สูงอายุ ผู้อยู่ในสภาวะที่ยากลำบากและผู้ที่ด้อยโอกาสค่ะ ซึ่งบุคคลที่คุณครูพูดถึงมาตรงนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ต่างๆ ตามหลักสิทธิมนุษยชน โดยเราสามารถมีส่วนร่วมได้ เช่น ให้ความช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกตามความเหมาะสม หรือมีส่วนร่วมในการนำเสนอ หรือผลักดันกฎหมายทำให้คุณภาพชีวิตของบุคคลเหล่านี้ดีขึ้นนั่นเองค่ะอันที่สามค่ะ การมีส่วนร่วมสนับสนุนเด็กและเยาวชน เริ่มตั้งแต่การมีส่วนร่วมสนับสนุนให้เด็กมีสิทธิ์อยู่รอด และได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา และต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญค่ะ อันที่สี่ค่ะ การสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ชุมชนแต่ละแห่งต่างมีเอกลักษณ์ที่ดีงามเป็นของตนเอง เช่น มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีแนวคิดหรือวัฒนธรรมเฉพาะตัว สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะ นักเรียนดังนั้นสมาชิกในชุมชนจึงควรมีส่วนร่วมในการสร้างเสริมรักษาถ่ายทอดเอกลักษณ์ของชุมชน สู่สาธารณชน และอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ต่อไปค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเข้มแข็งและก็ แสดงให้เห็นถึงความที่ชุมชนมีความสุขนั่นเอง อันที่ห้าค่ะ การมีส่วนร่วมในการให้ความเมตตาค่ะ คือการที่คนในสังคมอาศัยอยู่ร่วมกันด้วยการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ตลอดจนรู้จักการให้อภัยเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เบียดเบียนไม่เอาเปรียบผู้อื่น และมีความเคารพระหว่างกันในกลุ่มชาติพันธุ์ของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ อันที่หกนะคะ การมีส่วนร่วมสร้างสรรค์ค่ะ อาจอยู่ในรูปแบบของการรวมกลุ่มการจัดตั้งเป็นองค์กรหรือเครือเครือข่ายงานนะคะ เพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ทางด้านสิทธิมนุษยชนในด้านต่างๆ เช่นการจัดการฐานทรัพยากรเพื่อความยั่งยืน การรวมกลุ่มและมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่นและควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อมตามหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมถึงการกำจัดมลพิษที่มีผลต่อสุขอนามัยนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ การประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ค่ะ การที่คนในสังคมจะมีความตระหนักและเห็นความสำคัญต่อการปกป้องคุ้มครองตนเอง และผู้อื่นตามหลักสิทธิมนุษยชนได้นั้น สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือการช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านสิทธิมนุษยชน ทั้งในโรงเรียนและชุมชนโดยการใช้สื่อในรูปแบบต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็ขอพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน คราวนี้ขอให้เรียนตั้งใจฟังคำถามของคุณครูนะคะ การดำรงชีวิตโดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรค่ะ การดำรงชีวิตโดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรค่ะ ข้อสองนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยมีกรณีใดบ้าง ที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่พบเห็นบ่อยครั้ง ปัจจุบันประเทศไทยมีกรณีใดบ้าง ที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่พบเห็นบ่อยครั้ง ขอให้นักเรียนตอบคำถามครูแล้วขอให้นักเรียนห้ามลอกกันเด็ดขาดนะคะ โดยเฉพาะข้อสองนะคะ ขอให้นักเรียนคิดด้วยตัวเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ